ในโลกธุรกิจบ้านเราเนี่ยนะครับ มี ซี อี โอ เก่งๆ เยอะมากเลย แต่ถ้าพูดถึงฉายาอย่างหญิงเหล็ก หรือ The Transformer เอ่อที่แปลว่าผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ชื่อของคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์จะลอยขึ้นมาเป็นชื่อแรก ๆ เลย วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาแค่อ่านประวัติของเธอนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึก Playbook หรือว่ากลยุทธ์เบื้องหลังเส้นทางของเธอ จากข้อมูลชีวประวัติแล้วก็บทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เราได้มา เพื่อหาคำตอบว่า อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของประเทศ แล้วเธอก็สร้างอาณาจักรของเธอขึ้นมาด้วยวิธีคิดแบบไหน
ใช่ค่ะ และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเธอน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือการเป็น ซี อี โอ คนนอกครอบครัวคนแรก ขององค์กรระดับตำนานอย่างดุสิตธานี ซึ่งคือถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวในบ้านเรานะ เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกค่ะ มันต้องใช้ความไว้วางใจที่สูงมาก ๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัด ๆ นะคะ เส้นทางของคุณศุภจีเหมือนบทละคร สาม องก์เลยค่ะ ชัดเจนมาก องก์แรกคือยุคสร้างเครื่องมือที่ ไอ บี เอ็ม องก์ที่ สอง คือบทพิสูจน์ฝีมือในฐานะนักแก้ปัญหาที่ไทยคม และองก์สุดท้ายคือ ภารกิจสร้างตำนานบทใหม่ที่ดุสิตธานี ซึ่งแต่ละช่วงนี้ความท้าทายต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
โอ้โห พอแบ่งเป็น สาม องก์แบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่องก์แรกกันเลยนะครับ จุดเริ่มต้นที่เอ่อหลายคนอาจจะคาดไม่ถึง คือคุณศุภจีเรียนจบจากคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาที่ธรรมศาสตร์ ก่อนจะไปต่อปริญญาโทบริหารธุรกิจที่อเมริกา แล้วก็เริ่มต้นทำงานที่ ไอ บี เอ็ม ประเทศไทย และก็อยู่ที่นั่นนานถึง ยี่สิบสอง ปีเต็ม เดี๋ยวสิครับ จบสังคมวิทยามา แต่ไปเริ่มงานที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง ไอ บี เอ็ม ได้ยังไงอะครับเนี่ย
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ บางทีการที่ไม่ได้มีพื้นฐานเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์จ๋าๆมาก่อนเนี่ย อาจจะเป็นข้อได้เปรียบด้วยซ้ำนะ เพราะมันทำให้เธอต้องมองเรื่องเทคโนโลยีผ่านมุมของการนำไปใช้แก้ปัญหาให้คนจริง ๆ ไม่ได้ยึดติดกับตัวเทคนิคมากไป ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆของผู้บริหารระดับสูงค่ะ
แล้วการเติบโตที่ ไอ บี เอ็ม ก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ในข้อมูลที่เรามีระบุชัดเจนเลยว่า เธอเป็นผู้หญิงคนแรก และคนที่อายุน้อยที่สุด ที่ได้ขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยเลยเหรอครับ ในยุคนั้นนี่มันมันแทบจะเป็นไปได้ไม่เลยนะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเธอตั้งแต่ตอนนั้นบ้างครับ
มันบอกเราได้เยอะเลยค่ะ หนึ่งคือความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการทำงานในองค์กรระดับโลกอย่าง ไอ บี เอ็ม กว่า สอง ทศวรรษเนี่ย มันเหมือนการเข้าโรงเรียนฝึกทหารที่เข้มข้นที่สุดเลย เธอได้ซึมซับวินัยการทำงานที่เป็นระบบ ได้เรียนรู้วิธีคิดแบบวิศวกร คือมองปัญหาเป็นภาพใหญ่ แยกส่วนแล้วก็แก้ทีละจุด ช่วงเวลานี้เลยไม่ใช่แค่การทำงานเก็บประสบการณ์ แต่มันคือการสร้างชุดเครื่องมือที่ครบแล้วก็คมมากๆ ซึ่งเธอกำลังจะพกมันไปใช้ในสนามรบจริงที่โหดกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
การไต่เต้าถึงจุดสูงสุดที่ ไอ บี เอ็ม นาน ยี่สิบ กว่าปี หลายคนอาจจะคิดว่าเธอจะอยู่ที่นั่นไปตลอด แต่ดูเหมือนว่าประสบการณ์ทั้งหมดนั้น เป็นแค่การเตรียมตัวสำหรับบททดสอบของจริง ที่กำลังจะมาถึงที่ไทยคม ซึ่งนี่ก็คือองค์ที่ สอง บทพิสูจน์ฝีมือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่การย้ายงานธรรมดานะคะ แต่มันคือการกระโดดออกจาก comfort zone แบบสุดๆ จากบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกที่มั่นคงมาก ไปสู่บริษัทดาวเทียมของไทยที่กำลัง อืม ระส่ำระสายอย่างหนักเลย
พอเรามาดูข้อมูลช่วงที่เธอย้ายไปไทยคมในปี สองพันสิบเอ็ด นี่คือสถานการณ์น่าจะหนักมากเลยนะครับ คือบริษัทขาดทุนต่อเนื่องมาตลอด ภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยดี นักลงทุนก็ขาดความเชื่อมั่น คำถามคือทำไมเธอถึงเลือกที่จะรับงานที่เสี่ยงขนาดนี้
นี่คือจุดที่แสดงถึง character ของนักแก้ปัญหาเลยค่ะ คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยง แต่เธออาจจะมองเห็นเป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะได้พิสูจน์ว่าชุดเครื่องมือที่เธอสร้างมาจาก ไอ บี เอ็ม นั้น มันใช้ได้จริงแค่ไหน และการเข้าไปในฐานะ ซี อี โอ ก็คือการได้อำนาจเต็มในการรื้อและสร้างระบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งมันก็ท้าทายมาก
แล้วในข้อมูลก็ใช้คำว่าเธอเข้ามาเพื่อ set zero เลย คือล้างกระดานเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ซึ่งผลลัพธ์มันน่าทึ่งมาก เพราะเธอใช้เวลาไม่นานก็สามารถพลิกไทยคมจากที่ขาดทุนยับเยิน ให้กลับมามีกำไรได้ ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่กำไร แต่ยังพาดาวเทียมไทยคมให้กลับไปพังงาดในเวทีโลกได้อีกครั้งด้วย ข้อมูลบอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ผมว่ามันฟังดูเหมือนเวทมนต์ไปหน่อยนะ อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังครับ เธอทำได้ยังไง
สิ่งที่น่าสนใจคือ เธอไม่ได้ใช้แค่ทักษะการบริหารทั่วไปค่ะ แต่เธอนำวิธีคิดแบบวิศวกรระบบจาก ไอ บี เอ็ม มาใช้ คือมองหาจุดที่ล้มเหลวที่สุด แยกส่วนปัญหา แล้วก็แก้ทีละจุดอย่างเป็นระบบ มันคือการเอาระเบียบวินัยทางการเงินกับการบริหารโครงการที่เข้มงวดมาก ๆ ของ ไอ บี เอ็ม เข้าไปจัดระเบียบวัฒนธรรมองค์กรที่อาจจะคุ้นเคยกับการทำงานแบบเดิมๆ นี่คือสิ่งที่คนจากอุตสาหกรรมอื่นอาจมองไม่เห็น และมันคืออาวุธลับที่ทำให้เธอพลิกเกมได้เร็วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความท้าทายมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขขาดทุน แต่เป็นการบริหารการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมด้วย คือต้องไปเปลี่ยนวิธีคิดของคนในองค์กรที่อาจจะเป็นวิศวกรเก่งๆ แต่ไม่ได้มองเรื่องธุรกิจหรือการเงินเป็นหลักมากก่อน แบบนี้ต้องมีแรงต้านไม่น้อยเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงมักจะมาพร้อมกับแรงต้านเสมอ แต่ความสำเร็จที่ไทยคมนี่แหละค่ะ คือบทพิสูจน์แรกที่ทำให้ตลาดและวงการธุรกิจได้เห็นฝีมือของเธออย่างเต็มตา และตอกย้ำฉายา The Transformer ของเธอให้ชัดเจนขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่การกอบกู้บริษัท แต่คือการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ขององค์กรเพื่อให้มันยั่งยืน ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนการอุ่นเครื่องก่อนจะเจอกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ
และภารกิจนั้นก็คือองค์ที่ สาม การสร้างตำนานบทใหม่ ที่ดุสิตธานีในปี สองพัน พันสิบหก หลังจากพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสามารถแก้ปัญหาบริษัทที่กำลังวิกฤตได้ เธอก็เจอบททดสอบที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คือการเข้าไปนำองค์กรที่เป็นเหมือนสมบัติของชาติ เป็นตำนานที่แข็งแรงดีอยู่แล้ว แต่ต้องทำให้มันอยู่รอดและเติบโตในโลกยุคใหม่ให้ได้ ผมต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า การเป็นคนนอกครอบครัวคนแรกที่ได้คุมบังเหียนธุรกิจระดับนี้ มันบอกอะไรได้เยอะมากเลย
มันบอกถึงความไว้วางใจที่บอร์ดบริหารแล้วก็ตระกูลผู้ก่อตั้งมีให้เธอแบบหมดหน้าตักเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การบริหารบริษัท แต่มันคือการดูแลมรดกและจิตวิญญาณของแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน การเลือกคนนอกเข้ามาแสดงว่าภารกิจที่รออยู่มันใหญ่หลวงเกินกว่าจะใช้วิธีคิดแบบเดิมๆได้อีกต่อไปแล้ว
แล้วเธอก็เริ่มต้นภารกิจนั้นด้วยการตัดสินใจที่ช็อกคนทั้งประเทศเลย คือการประกาศทุบโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ ที่เป็นเหมือนไอคอนคู่บ้านคู่เมืองทิ้ง เพื่อสร้างโปรเจกต์ Mixed Use ขนาดยักษ์ที่ชื่อว่า Dusit Central Park มูลค่าสูงถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นมีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้เต็มไปหมด แต่การทุบโรงแรมที่เป็นสัญลักษณ์ทิ้งนี่มันเสี่ยงมากนะครับ ต้องมีเสียงคัดค้านเยอะแน่ๆ เธอรับมือกับแรงต้าน โดยเฉพาะจากคนในองค์กรเองที่ผูกพันกับสถานที่เดิมยังไงครับ
มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ก็จริงค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะ การไม่ทำอะไรเลย อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่กว่าด้วยซ้ำในยุคที่คู่แข่งใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา การยึดติดกับสินทรัพย์เดิมที่สวยงาม แต่เริ่มไม่สร้างผลตอบแทนสูงสุด คือการถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่คุณศุภจีทำคือการเปลี่ยนความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ มาเป็นความเสี่ยงที่บริหารจัดการได้ ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ มันเหมือนกับเรามีเรือยอชต์เก่าแต่ที่สวยงาม แต่เครื่องยนต์เริ่มพัง เราจะเลือกทาสีมันใหม่ไปเรื่อยๆ หรือจะกล้าพอที่จะยกเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มันออกทะเลไปไกลกว่าเดิมได้ คุณศุภจีเลือกอย่างหลังค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ แล้วผลลัพธ์ของการยกเครื่องใหม่ครั้งนี้ มันไม่ใช่การสร้างโรงแรมใหม่ แต่เป็นการปฏิวัติโมเดลธุรกิจทั้งหมดเลย ในข้อมูลแจกแจงโครงสร้างธุรกิจใหม่ ห้า แขนงไว้ชัดเจนมาก อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
ธุรกิจอาหาร สี่ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และ ห้า ธุรกิจบริการอื่น ๆ มันไม่ใช่แค่การกระจายความเสี่ยงนะคะ แต่มันคือการสร้าง Ecosystem ที่เกื้อหนุนกันทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะคะ ธุรกิจการศึกษาอย่างวิทยาลัยดุสิตธานีกับเลอกรองเบลอดุสิตก็ผลิตบุคลากรคุณภาพป้อนให้ธุรกิจโรงแรมและอาหารของตัวเอง ธุรกิจอสังหาอย่างคอนโดหรูก็ขายไลฟ์สไตล์แบบดุสิต คือมีบริการระดับ hotel ไฟว์ star ให้ มีร้านอาหารดีๆ อยู่ข้างล่าง นี่คือการเปลี่ยนจากแค่คนทำโรงแรม ไปเป็นผู้สร้างไลฟ์สไตล์ครบวงจรเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันฉลาดมากเลยนะครับ มันทำให้แบรนด์ดุสิตธานีเข้าไปอยู่ในชีวิตของผู้คนได้มากกว่าแค่การมาพักร้อน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ฉายาอีกอย่างหนึ่งของเธอ ที่เอกสารระบุไว้ว่าเป็นสถาปนิกทางการเงิน ตรงนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องกลยุทธ์ Asset Light กับ Asset Heavy ที่พูดถึงบ่อยๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คำว่าสถาปนิกทางการเงินในที่นี้คือความสามารถในการมองเห็นมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในสินทรัพย์ แล้วดึงมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ผมว่ากลยุทธ์ Asset Light กับ Asset Heavy นี่น่าสนใจมาก ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ มันเหมือนกับการที่เรามีสองขาในการเดิน ขาหนึ่งคือ asset heavy หรือขาที่หนักแน่น ก็คือการทุ่มเงินลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างสินทรัพย์ของเราเองอย่างดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค แต่อีกขาหนึ่งคือ asset light หรือขาที่เบาและว่องไว คือเราไม่ต้องลงทุนสร้างตึกเอง แต่เอาความเชี่ยวชาญและชื่อแบรนด์ดุสิตธานีที่แข็งแกร่งมากๆของเรา ไปรับจ้างบริหารโรงแรมให้คนอื่น ซึ่งวิธีนี้ทำให้ดุสิตธานีสามารถขยายแบรนด์ไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วมาก โดยไม่ต้องแบกความเสี่ยงเรื่องการก่อสร้าง มันคือความสมดุลที่ลงตัวมากค่ะ
แล้วในข้อมูลยังพูดถึงอีกคำที่น่าสนใจมากคือ สินทรัพย์ทางสังคม หรือ social assets อันนี้มันคืออะไรครับ มันมากกว่าแค่ connection หรือเปล่า
มันลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ สินทรัพย์ทางสังคมในกรณีของคุณศุภจีคือบทบาทของเธอในองค์กรสำคัญสำคัญระดับประเทศ อย่างการเป็นกรรมการในสภาอุตสาหกรรม หรือการมีส่วนร่วมผลักดันนโยบาย ด้านการท่องเที่ยว และซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ ตำแหน่งเหล่านี้มันสร้างความน่าเชื่อถือและบารมีในระดับที่ประเมินค่าไม่ได้เลย ความน่าเชื่อถือนี้เองที่ทำหน้าที่เหมือนกับแม่เหล็ก ที่สามารถดึงดูดการลงทุน และโอกาสทางธุรกิจมหาศาล เข้ามาสู่โครงการต่างๆ ที่เธอทำอยู่ มันคือสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังมาก
เข้าใจแล้วครับ มันคือการที่บทบาทในที่สาธารณะของเธอไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจที่เธอดูแลอยู่ด้วย ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ของการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นจนนอน หรือที่เรียกว่า Live Work Play และ Wellness ซึ่งโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่กำลังจะเผยโฉมเต็มรูปแบบนี้แหละค่ะ คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของวิสัยทัศน์นี้ และแน่นอนว่ามันจะผลักดันมูลค่าของทั้งบริษัทให้พุ่งสูงขึ้นไปอีกมหาศาลเลย
พอไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ ภาพมันชัดมากจริง ๆ ครับ การเดินทางของคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์ เริ่มจากการใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี สร้างชุดเครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุดที่ ไอ บี เอ็ม เอาเครื่องมือนั้นมาพิสูจน์ฝีมือในสนามรบจริงที่ไทยคม จนได้รับการยอมรับในฐานะนักแก้ปัญหาวิกฤต และปิดท้ายด้วยการใช้ประสบการณ์ทั้งหมด มาสร้างตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้กับดุสิตธานี ภาพลักษณ์ของเธอจึงไม่ใช่แค่ผู้บริหารมืออาชีพที่เก่ง แต่คือสถาปนิกผู้ออกแบบและลงมือสร้างอาณาจักรธุรกิจขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์ของตัวเองจริง ๆ
ถ้าจะสรุปในเชิงวิเคราะห์นะคะ ความสำเร็จของเธอคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการใช้ทักษะสองด้านที่สำคัญมากๆ ควบคู่กันไป นั่นคือ ไอ คิว ซึ่งก็คือความเฉียบคมในการวางกลยุทธ์ การเงิน การจัดการ และ อี คิว ที่สูงมากคือความสามารถในการนำองค์กรที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิม การสื่อสารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน โดยเฉพาะในธุรกิจครอบครัวที่มีเรื่องความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อน การจะมีแค่ ไอ คิว อย่างเดียวไม่มีทางทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้สำเร็จได้เลยค่ะ
การได้เจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องราวความสำเร็จทางธุรกิจนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าสนใจกับตัวเอง ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมานี้ มันแสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะทลายโครงสร้างแบบดั้งเดิมที่มั่นคง เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สิ่งนี้น่าจะทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อไปว่า อะไรคือสินทรัพย์เก่าแก่ ในเส้นทางอาชีพ หรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัวของเรา ที่เราอาจจะยึดติดกับมันมากจนไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่รู้ว่ามันอาจจะไม่สามารถพาเราไปได้ไกลกว่านี้แล้ว เรื่องราวของคุณศุภจีอาจจะบอกเราว่า บางครั้งการตัดสินใจทุบสิ่งที่คุ้นเคยทิ้งไป อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดก็เป็นได้ค่ะ